ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีทำแงบดักกบพี่น้อง ตอนช่วงนี้จะดักกบแล้วพี่น้อง ที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่า งามันไม่ค่อยสนิทนะครับเนี่ย งาตัวเนี้ยที่ใส่เข้าไปนะ เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย เวลาทำไปแล้วนะ นี่ครับ ตัวเนี้ย มันจะมีแนว นี่นะครับนี่ตัวนี้นี่ ตัวฝั่งนี้มันจะหนานะครับนี่ ถ้าอยู่แนวนี้ ตัวนี้มันจะบางนะครับ ถ้าเราพับมาอย่างเงี้ยมันจะอ่อน เนี่ยถ้าเราพับมาอย่างเงี้ย เราจะตั้งเอาแนวนี้ให้แนวนี้ นี่ครับเนี่ย มันจะหนากว่า มันจะมีแนวหนากับแนวบาง ตรงนี้มันบาง ต้องเอาแนวนี้ แนวนี้ตั้งนะครับ อย่างที่เขาม้วนมาแบบนี้นะครับ อย่างที่เขาม้วนมาแบบนี้ ไอ ผมซื้อมาเม็ดละ35 บาทได้เนี่ย ตัวเนี้ย ที่เขาม้วนมาแบบเนี้ย เราจะต้องวางแบบนี้นะครับเนี่ย เอาตัวม้วน ให้งุ้มลงไปข้างล่าง ตอนที่เรา ออกตอนที่เราเข้าเอาเข้าไปในตัวรอบนะครับเนี่ย ตัวเนี้ยให้มันงุ้มลงไปข้างล่างอยู่อย่างนี้ ตัวนี้มันแข็งเนี่ยตัวตั้งเนี่ยมันแข็ง มันก็จะสนิทนะครับเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยครับเห็นไหมมันโค้งๆงุ้มลงไปข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ย ช่วงเนี้ย มันโค้งๆนะ นะครับแล้วเรางัดขึ้นมาเนี่ยตัวนี้มันก็จะโค้งงุ้มลงไปอย่างนี้ นี่ครับ ท่านที่บอกว่า ตรงมุมตรงเนี้ยมันไม่ค่อยสนิท ที่คอมเมนต์มานะครับ ว่าตรงเนี้ยมันไม่ค่อย เราตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ถ้ามันไม่สนิทนะครับ มันก็จะติดอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ ตรงมุมนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำพี่น้อง อันนี้ผมตัดไว้แล้ว นี่ครับ ผมไม่ได้ม้วนไปตามแบบนี้นะครับเนี่ย ผมไม่ได้ม้วนไปตาม ตัวที่เขาม้วนมาแบบนี้ ผมจะม้วนไปอย่างนี้ นี่นะครับ ปกติของห้องมันที่มันมา มันจะม้วนมาอย่างนี้ แต่ผมจะม้วนมาอย่างนี้พี่น้องเนี่ย ม้วนอย่างนี้ เพื่อให้แนวเนี่ย ตัวช่วงเนี้ย ตัวแนวเนี่ยให้มันหนาพี่น้องเนี่ยตัวนี้มันหนา เนี่ยมันแข็ง มันจะได้ไม่ยุบง่าย เนี่ยตัวเนี้ยมันแข็งตัวแนวไปอย่างเงี้ย เนี่ยตัวแนวเนี่ยมันแข็งมันจะมีแนวแข็งแนวอ่อนนะครับเนี่ย ถ้าเราม้วนมาทางนี้มันจะอ่อนกว่า เนี่ย ตัวนี้มันจะอ่อนกว่าเนี่ยตัวช่วงนี้มันจะอ่อนเราจะสู้ม้วนมาอย่างนี้ไม่ได้ นี่นะครับม้วนมาอย่างนี้มันแข็งกว่า นี่ครับตัวนี้มันหนาเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย แนวนี้กับแนวนี้ ตัวนี้มันหนากว่าตัวนี้ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาทำตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ เราเอาแนวงุ้มลงไปเนี่ย เนี่ยครับ มันมีแนวตั้งตรงนี้มันหนาตัวนี้ เนี่ยตัวนี้มันหนานะ ถ้าแนวตรงเนี้ยมันบางตรงนี้ เนี่ย จะเข้าใจนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำครับ ผมซื้อมาว่า4 นิ้วพี่น้องมัน4 นิ้วครึ่งนึง ผมบอกว่าเอาท่อ4 นิ้วนะครับนี่ ท่อเนี่ย ถ้าท่านใดสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ ผมจะทำเร็วๆเพราะว่าผมลงไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับตัวทำตัวเนี้ยแต่มีท่านผู้ชมถามผมมานะครับว่า ท่อกี่นิ้วแล้วก็ไอ งาตรงมุมมันไม่ค่อยสนิท เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ นี่ก็ใช้เชือกเอาธรรมดานี่เชือก เขียว มัด เดี๋ยววันนี้ทำเสร็จไปใส่เลยพี่น้อง รอติดตามชมเลยครับ ถ้ามีตัวเข้าเลยนะครับเนี่ยใส่ตัวเนี่ย รอบดักกบเนี่ย ตรงไหนมีตัว ตัวเชือกตัวนี้ผมก็สอดไปเฉยๆพี่น้อง สอดไว้เฉยๆนี่แหละ แต่พอเรามัดอีกฝั่งหนึ่งก็ดึงให้มันตึงหน่อย ดึงเชือกเนี่ยให้มันตึง ตอนแรกมันก็อาจจะแน่นหน่อย พอเราสอดไปเยอะๆมันก็นั่นเอง นี่ครับ ทำง่ายๆหรอก เราก็ดึงตัวนี้ให้มันตึงหน่อย มันก็จะตึงมันก็จะ นั่นไม่ได้พี่น้องมันก็จะสนิท นี่ครับ โอ้มัดตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ เชือกนี้เราก็ไม่ต้องตัดออก แล้วก็มัดปมตรงนี้ ก็สอดแบบนี้ แล้วก็มัดเอาไว้ ถือพี่น้องเอาไว้ที่ถือ อาจจะต้องมีที่ถือมันด้วย แล้วเราไปใส่นี่ครับ ก็เป็นที่ถือพอดี ตัวนี้ก็ นี่ครับ ตัวนี้เราไม่ต้องทำแน่นมากพี่น้องถ้าเราทำให้มันแน่นมากตัวนี้มันจะยุบลงไป มันพอดีเป๊ะๆหรือให้มันรวมนิดหนึ่งก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ ว่าทำขนาดนี้มันดี พองาของเรามันจะได้ เวลากบตัวใหญ่ออกมันจะได้ปิ้นออกมาข้างนอก นี่ครับเดี๋ยวมาดูวิธีทำงาครับ ตัวหลังมันได้แล้ว นะครับ ที่เขาม้วนมาตอนที่เราซื้อมาเขาม้วนมาอย่างนี้ เราเอาตัวนี้คว่ำไปอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันอยู่ลักษณะนี้ พอนั้นไปแล้วก็เอาอยู่อย่างนี้นี่ นี่ครับ ตัวนี้มันจะงุ้มลงแล้วนี่ ที่ฉันว่ามันไม่สนิทตรงขอบมุมมันนะ ตัวนี้มันจะงุ้มลงถ้าเราใส่อย่างนี้อ่ะ มันจะหงายขึ้นนะครับนี่ ตัวนี้มันจะเวลาเราใส่เข้าไปข้างในรอบแล้วเนี่ยมันจะหงายขึ้นอย่างนี้ มันจะไม่ได้ เราต้องหงายคว่ำตัวนี้ลง นี่ครับ แล้วเราหงายมาตัวนี้มันจะคว่ำลงแบบนี้นะครับนี่มันก็จะสนิท เดี๋ยวมาดูตอนมัดครับ <coughs> นี่เราก็ตัดก่อน มันออกก่อน ตรงนี้ไม่จำเป็นยังไม่ต้องตัดมันนะน้อง ผมก็เอาเชือกมาร้อยเลยครับนี่ นี่ครับเชือกร้อยรอบเนี่ย ครึ่งหนึ่ง นี่ครับประมาณขนาดนี้ เดี๋ยวผมหาเชือกมาก่อนพี่น้อง เชือกผมใหญ่ไปพี่น้อง แต่ผม ไปหามาใหม่นี่ก็ต้อง รีบแล้วพี่น้อง ข้าวก็เริ่มจะเกี่ยวแล้วพี่น้องข้าวเหลืองๆแล้ว เกี่ยวข้าวเสร็จอะใส่ กบเข้าอีก แต่ตอนเย็นนี้จะไปลองเลยนะพี่น้อง นี่ครับผมพันเฉยๆครับพี่น้อง นี่เรากั้นมาให้กบมันออกภายใน เราก็ดูให้มันตรงแนวมันเนี่ยพี่น้องเนี่ย มันถึงกึ่งกลางของมันเนี่ย จากที่เรามาตอนแรกนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นแนวมันนี่ ตรงนี้ นี่ครับถึงตรงนี้เราก็มัด นี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วตัวที่ยื่นออกไปก็ตัดออก นี่ครับ เสร็จครับ แล้วก็เอามาใส่เรือนตัวนี้ ที่เราทำเสร็จแล้ว ตัดตัวนี้ก่อนพี่น้องนี่ ตอนแรกเราก็ตัดแค่นี้ก่อนเราอย่าเพิ่งไปตัดเยอะพี่น้อง ถ้ามันไม่สนิทเราค่อยมาแก้ทีหลัง ถ้าเราไปตัดเยอะเลยเดี๋ยว ไม่ได้นะพี่น้อง ตัวที่โตเนี่ย เราไว้ข้างล่าง ไว้ข้างล่างก็ได้ข้างบนก็ได้พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้อยู่อย่างนี้นะครับนี่ ตัวนี้อยู่ข้างบน สอดเข้าไปใส่เข้าไปอย่างนี้นี่ นี่นะครับ ติดดีเท่ นี่ครับ เราก็ดูไปข้างในครับว่ามันสนิทหรือเปล่านั่นน่ะ นี่ครับนี่ มันจะสนิทพอดีนะครับนั่น เหลือก็เหลือนิดหนึ่งมันติดตรงมุมนั่นเห็นไหมที่ท่านผู้ชมบอกว่ามันติดตรงมุม แต่มันเหลือนิดเดียวของผมนะเห็นไหมครับนั่น ที่อยู่ข้างใน เนี่ย เห็นไหมครับมันสนิทแล้ว ถ้ามันติดตรงมุมนะครับเนี่ย แล้วผมจะถอดเอาไม้ดูเพราะตัวนี้มันงุ้มลงไปข้างล่างอยู่แล้วนะครับเนี่ย ติดตรงมุมติดตรงนี้แหละนี่มุมเนี่ย เราก็เล็มตรงนี้แหละครับนี่ เล็มนิดเดียว เราอย่าไปเล็มเยอะนะครับ เนี่ยครับเล็มตรงนี้กับตรงนี้ เราอย่าไปเล็มแถวนี้นะครับนี่ เล็มตรงนี้กับตรงนี้สองอัน เนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปดูไหม สำหรับท่านที่บอกว่ามันติดนะครับ ที่ถามผมมาว่ามันติด ผมก็จะทำให้ดูนะครับ ช่วงนี้เริ่มใส่กบแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าว บางที่ก็เกี่ยวแล้วบางที่ก็ยังไม่เกี่ยว แถวบ้านผมยังไม่เกี่ยว ประมาณอาทิตย์ กว่า นี่นะครับ คราวนี้ก็สนิทเลยเลยป่ะทีนี้ไหนไหมครับ ไม่มีที่เปิดเลยเลย ก็เล็มมุมนิดเดียวนะครับมันก็สนิทแล้ว เดี๋ยวผมจะดันให้ดูพี่น้อง เนี่ยเห็นไหมครับ นั่นมันก็จะสนิทเห็นไหมครับ พอมันสนิทเสร็จแล้วก็มามัดตัวนี้นี่ เราได้มันมาแล้ว นี่ครับ ผมก็สอดวนไปเฉยๆนี่แหละ ผมไม่ได้มัดไม่ได้นั่นหรอก สอดเหมือนเราสอดไอ้นั่นเมื่อกี้นี่แหละ นี่ครับ กันแค่ไม่ให้มัน กบมันออกแค่นั้นเอง ซื้อเขาก็หลายบาทเหมือนกันนะครับเนี่ย 30-40 บาทนู่นละมั้ง ผมก็ไม่เคยถามเขา เดี๋ยวมันจะแพงตรงท่อ PVC มันจะแพงหน่อย แต่เราก็ คือว่าเม็ดเดียวได้เยอะพี่น้อง โอ้ทำได้หลายเม็ดหนึ่งนะ เขาแบ่งขายอยู่ตามร้านค้า เขาไม่แบ่งแต่ท่อเล็กแต่ท่อใหญ่แบบนี้เขาแบ่งขายอยู่ นี่ครับ สนิทกึบไปเลยนั่นเห็นไหมครับ เนี่ยกบเข้าไปมันก็ง้างออกแล้วมันก็เด้งเข้ามาคืนนั่น นะครับ นี่ครับ มันกล้องมันฝ้ายังไงไม่รู้พี่น้อง นี่ครับ ผมจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งพี่น้อง อันนี้เราก็มัดรอบนี่แหละมันติดเลยติดตัวนี้ ก็มาลองดูอีกฝั่งพี่น้อง เนี่ย ส่วนมากมันจะติดตรงนี้พี่น้องเนี่ย แต่มันจะทำให้เป็นรูอยู่ตรงนี้ เราต้องตัดตรงนี้ให้มันเป็น มันเหมือนมันมนๆอ่ะ ตัดขยับมานี่ นี่ก็ตัดขยับมานี่ นี่ครับ นี่อย่างตรงนี้มันยาวกว่าให้นี่มันสั้นกว่ามานิดนึง มันจะติดตรงนี้เลยนะ อันนี้ผมมัดเสร็จแล้วฝั่งนี้นี่ครับ มันก็สนิทแล้ว เราจะมาใส่ฝั่งนี้อันนี้เราก็ใส่มันตรงกันอยู่ฝั่งนู้นเลยนู่นนะ นี่ครับอย่าลืมนะครับให้ตัวเนี้ยมันงุ้มลงเนี่ยงุ้มลงแบบนี้เนี่ยอย่าไปใส่ให้มันเงียนขึ้นนะครับ เนี่ยอย่าไปใส่ให้มันเงียนอย่างนี้เนี่ยอย่าไปใส่อย่างนี้นะไม่ได้นะมันอย่างนี้ ต้องใส่มันอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยครับเวลานั้นตัวนี้มันจะจิกเข้าไป หาตัวนี้พอดีเนี่ยพอเรามัดไปมันอยู่ลักษณะนี้ตัดไปก็มันอยู่ลักษณะนี้ แล้วพอเราใส่เข้าไปพี่น้อง แล้วกะเล็งให้มันตรงอยู่ฝั่งนู้น สำหรับท่านใดที่ถามผมมานะครับ ว่าตัว มุมมันไม่ค่อยสนิท มันไม่ตรงเอี้ยวนิดหน่อย ไม่ตรงกันกับฝั่งโน้น นี่ครับ ใส่เข้าไปดึงเข้ามา นี่ครับ มันก็สนิทแล้วพี่น้องนี่ จนถึงนั่นมันแล้ว นี่ครับ ที่ท่านผู้ชมบอกว่ามันไม่ค่อยสนิทนะ มันไม่สนิท กล้องก็ทำไมถึงไม่ค่อยชัดพี่น้องผมยังสงสัยอยู่ นี่ครับเนี่ย แล้วนั่นมันก็ตกมามันก็สนิทมันเองเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าที่มันสนิทอะ เพราะเราใส่งุ้มลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับนี่ ตัวเนี้ยมันจะจิกเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยมันนั่นเข้าไปหาตัวเนี่ย นี่ครับมันจะจิกเข้าไปหาตัวเนี้ย มันเข้าใจนะครับ เนี่ย นี่ครับตรงนี้ผมมัดเสร็จแล้วนี่มัดรอบแล้ว เดี๋ยวผมมัดตัวนี้ก่อน นี่ครับ เสร็จแล้วพี่น้อง พร้อมใส่ นี่ครับ ตรงนี้มันจะเด้งกลับมาเขาเองมันคืนนะครับเนี่ย นะ หลักกบมันเข้าไป กบมันต้องหาที่เข้าอยู่แล้วพี่น้องเพราะมันมีเหยื่อ นี่ครับ เสร็จพี่น้องพร้อมใส่ เดี๋ยวเย็นนี้ไปใส่กันเลยพี่น้อง ลองดูสัก3หลัง ปีนี้ <laughs> แรกๆของปีพี่น้องใส่ดู3หลังก่อน ใส่เดี๋ยวค่อยพยายามพร้อมกับรอบใส่ปลาพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อันนี้ทำสำหรับท่านที่ถามมานะครับ ว่าตรงมุมมันไม่ค่อยสนิทนะครับ เราต้องเล็มตรงมุมมันนะครับ ที่ผมเล็มให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับ ก็ท่านใดสนใจก็เกี่ยวตัวนี้ท่านไม่เข้าใจยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับ มันมีคลิป ที่ทำช้ากว่านี้นะครับ อยู่อีกคลิปหนึ่งแต่อันนี้ผมมาบอกตรงที่มันติดที่ว่ามันติดตรงมุมนะครับ ข้างในนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ